เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะพามาทำ quest ลับของการจับกระต่ายกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับ quest จับกระต่ายนะผมอันที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือ quest จับกระต่ายของน้องมีอาคนนี้นั่นเองที่ทำแล้วได้เค้กอะนะฮะ ซึ่ง quest จับกระต่ายเนี่ยมันจะมี quest ลับปลดล็อกให้นะผมที่รู้มาก็คือตอน เมื่อทำครบ10วันแล้วนะครับผมวันที่11เนี่ยก็จะได้รับ quest ลับมานะครับซึ่งของผมเนี่ยก็กดคุยดูก่อนนะครับผม ขอบคุณที่มาช่วยอยู่เรื่อยเลยนะครับผมคือถ้าเราทำครบ10วันแล้วนะครับผมเขาจะถามว่าเอ้ยพี่รู้จักใบ clover 4แฉกไหมนะผม four leaf clover นะครับถ้าพี่เจออย่าลืมเก็บมาด้วยนะที่ผมอัดคลิปณตอนนี้นะผมมันคือวันที่10นะครับผมคือเมื่อครบ10วันเนี่ยมันจะถามหา four leaf clover ก็คือตัวใบ4แฉกนะครับผมใบ4แฉกน่าจะในคลังน่าจะมีนะฮะ MAC มี R เนี่ยจะบอกให้พกใบ4แฉกมาคุยด้วยพรุ่งนี้นะครับผมดังนั้นเนี่ยวันที่10ก็จับกระต่ายไปตามปกตินะผมส่วนวันที่11เนี่ยมาคุยกับน้องอีกหนึ่งครั้งอย่าลืมพกใบมาด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปจับกระต่ายก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวไปตัดต่อกับพรุ่งนี้ต่อนะครับ มาถึงวันที่11กันแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะก็ให้เตรียม four leaf clover มาด้วยนะครับผมของเนี่ยมันไม่ได้ใช้และหายไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ ไปหาซื้อก็ได้นะครับผมซื้อเสร็จก็ขายต่อนะครับแต่ซื้อถูกๆหน่อยแล้วกัน ซื้อแพงๆนี่น่าจะใช้ไม่คุ้มนะผมเดี๋ยวขายยากอีกนะฮะ ก็กดคุยกับมีอานะครับผมปุ๊บ เขาบอกว่าเอาใบสี่แฉกมาใช่ไหมใช่เอามานะครับผมได้ให้ใบไปนะครับแล้วเราก็จะได้กรงกระต่ายมานะครับผม หลังจาก คุยแล้วนะครับผมให้ออกมาด้านซ้ายมือนะครับ คุยกับน้องลินนะครับเราก็จะมีตอบคำถามนะครับผมซึ่งโพยคำถามทั้งหมดนะครับผมอันนี้ผมเอามาจากชีตของคุณ Fon Gaming นะครับผมใครอยากได้เนี่ยก็ไปดูที่ชีตคุณ Fon Gaming ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้ตอบคำถามแค่ชุดเดียวมันตอบวันละชุดนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่วันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตอบผิดคุณต้องมาเริ่มใหม่อีกวันหนึ่งคุณก็จะได้ของช้าลงไปอีกวันหนึ่งดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าเข้าไปตามเพจคุณ Fon Gaming แล้วก็เข้าไปดู Excel sheet ของคุณ Fon Gaming ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะเดี๋ยวเริ่มวันแรกก่อนแล้วกันนะผมวันแรกเนี่ยข้อ1โครโมโซมกระต่ายกี่คู่นะครับผมก็อันนี้ตอบ44นะครับข้อที่2ตอบ7นะครับผมเรามีโพยนะครับผมอันนี้ตอบล็อบนะครับผมล็อบโอเคอันนี้ตอบ30นะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์นะครับผมชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยตอบข้อ3นะครับผมลากัสนะครับ lunatic level อะไร lunatic level 3นะครับเลือกดีแล้วกันตอบผิดนี่เริ่มใหม่นะครับผม Warlock 268นะฮะแล้วก็อันนี้ plant นี่เป็น plant 10 50นะครับของ lunatic ของ Eclipse เนี่ยอันนี้คือตอบ12นะครับผม แล้วก็ Four Leaf Clover นะครับผมตอบ 30K นะฮะ 30,000 ข้อ 3 นะครับผมตอบถูก 10 ข้อนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนเพื่อความแน่ใจข้ายังมี 1 ชุดนะครับผมไว้ตอบมาใหม่แล้วกันนะฮะ ก็นี่แหละครับที่บอกไปว่ามันมีหลายชุดนะครับผมดังนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมไปตาม Fon Gaming ด้วยนะครับผม Excel อัปเดตทุกวันนะครับผม อันนี้ที่ทำคลิปมาเนี่ยพี่หมีเขาไปข้อชุดที่ 2 แล้วนะครับผมเขาคำนวณฟิสิกส์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่หมีขาว ก็สามารถไปดูใน Excel sheet ได้เช่นกันว่าวันที่ 2 ตอบอะไรบ้างนะครับผมก็เมื่อทำครบนะครับผมไม่รู้กี่วันเหมือนกันนะ คุณก็จะได้ตัวคอร์สกระต่ายนะครับผมที่ออฟได้เดลได้ หรือว่าจะได้เป็นตัวกระต่ายแท้นะครับผมที่มีความสามารถในการคล้ายๆกับ monster หาร 3 นะครับ นั่นก็คือ Max HP บวก 5% FPD บวก5เปอร์นะครับผมแล้วก็โจมตีทุกประเภททั้งเวทมนต์กายภาพนะครับผมแรงขึ้น 6%นะครับก็ถือว่าเป็นของที่ดีนะทำฟรี ก็อย่าลืมมาทำกันแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับทำ quest 10 วันนะครับทำ ER 10 วัน แล้วก็เอา Four Leaf Clover มานะครับผมแล้วก็ค่อยไปคุยกับตัวลินด้านข้างๆนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตอบคำถามไปครบทุกวันนะครับผมก็จะได้ของมาแล้วนะฮะง่ายไหมครับผมง่ายนะครับผมยากตรงคำถามนี่แหละนะครับผมมันจะถามอะไรยากไปไหนนะมีทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เลยฮะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณคุณ Fon Gaming แล้วก็ทุกๆท่านที่ช่วยกันหาคำตอบด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูที่ Excel Sheet ได้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ